สวัสดีครับ ยินดีรับเข้าสู่ช่อง V Victory ครับ ตอนนี้ในเกม rov นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เรามาระดับตำบล สาม คนเลยนะ มีกิลกอส มีแรดนะครับ แล้วก็มีสนิเทียครับผม อันนี้ผมเล่นเมดเลนกลางนะครับ เล่น natalya นะครับผม อันนี้เราอัพสกิลหนึ่งมาก่อนนะครับ ถ้าอัพสกิลหนึ่งครับจะได้เคลียร์เคลียร์ creep เร็วนะ เมื่อเคลียร์ creep เสร็จจะได้เลเวลสองเลยนะครับ อันนี้ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็มีสลิมนะครับ มีกิลเดอร์นะ เดี๋ยวเราจะนี่เลยครับ โอเคครับ ได้หนึ่งครั้งครับผม เขาคงงงนะว่าทำไมเราเล่นแบบนี้นะครับ เราก็ต้นเกมครับได้เปรียบครับผม จากนั้นครับ เติมเลยครับ เติมลงล่างเลย อื้อหือ คำ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้า อื้อหือเอาสิมาทั้งคู่ทั้งคู่ ยังไงครับ ยังเดินทางเดียวเหรอ เดินทางเดียวเหรอ อย่าหนีไปไหนเลย ไปไหน โอ้โห ไม่โดนเลย <laughs> โอ้โห เรดาร์ ไม่เป็นไรครับผม อ่ะ มังกรนะ มังกร โอเค อันนี้ผมกลับไปเคลียร์เลนก่อนนะ สลิมมาแล้วผม เราจะเดินให้เขาเห็นเลยนะครับ โอเคครับ หลบครับ เกือบไปแล้ว ล็อกหลบแบบดิจิตอล ดิจิตอล แต่ละตัว อ้าว ตาย <laughs> โอเคครับ ทีมเราเคลียร์คลิปเลย โอเค ไป ลดเยอะๆไปเลยแต่ละตัว ยังไง ยังไง อื้อหือ โยนลูกบอลเกงกีไปครับ สโลได้อีกครับผม ยังไงครับ เอาเลยครับผม โอ้โห งานเข้าครับ เจอไปแล้วจ้า ปลาเอาเลยลูกปลา โอ้ย งานเข้าครับ โอ้โห แต่ละตัว ถอยจ้า ถอยยับยับ เพื่อนไม่ไหวก็ถอยก่อนลูก เฮ้ย เบาเบา แต่ละตัว โอ้ย ยิงครับ ยิง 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 ไม่ทัน <laughs> เล่นตรงข้างแล้วครับ กำกำ โอ้โห งานเข้าแล้ว โอเคครับ ได้ตัวหนึ่งครับ เออร์โล ว่าไงชายกล้ามโต เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ ยังไงยังไงเอาไหมไหม เฮ้ยไม่โดนครับ ฝากด้วยคิวกอส คิวกอสได้ไม่ได้นะครับ อ้าวคิวกอสไม่ได้ก็เสร็จครับผม ชายกล้ามโตนะไม่กลับหรอก เกือบครับผม ด้านล่างเขายกขโยงมาแล้วครับ เราจะบอกทุกคนถอย จังหวะนี้ต้องดักครับผม วางดักเลย ตรงนี้แหละเอาไม่นะ โดนเต็มๆครับผมขออีกทีได้ไหม โดนเต็มครับผมโอ้ยหลบหลบหลบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขาจะเอาครับเขาจะเอา อยู่ในพุ่มนี่เหรอได้จะโอ้ไงเข้าครับ อือหือพอพอโอ้ยเย็นละ อือหือไม่ทันนะผม บังบังบังโอเค เดี๋ยวเธอเดี๋ยวยิงทีนิดไส้ทะลักเลยนะ โอเคครับกลางครับกลางโอ้ยแย่แล้ว ไม่โดนเลย เอ้า สโลว์ก่อนไหม ช่วยครับ อืม ไม่ทันครับผมโอ้ยงานเข้าสิเทียลาก่อน โอ้โหไปแล้วจ้า ยิงครับผมยิงขู่ยิงอะไรก็ยิงไปครับอย่าไปคิดมากครับผม อือหือโอ้ยอย่าเลยลาก่อนทุกคน <laughs> โอ้ใช้คุณบิดใส่เราเลยนะทุกอย่างนะครับผม เรียบร้อยครับปลาไหลตีป้อมนะ เล่นนาตาย่าก็ <laughs> ประมาณนี้ อัด skill ใส่เขาโยนโยนไปครับผมโยนโยนไป ไม่ยากมากครับก็โยน skill หนึ่ง skill สองใส่ไปครับ อ่าคะแนนอันดับหนึ่งเลยนะครับผมจากการที่เราโยน skill อย่างเดียวนี่ชนะห้าครั้งต่อเนื่องนะครับเก้าดาวแล้วนะ อ่าครับอือหือสวยงามครับผม เพื่อนๆอาจจะเห็นว่าผมอาจจะไม่ได้มีช็อตหวือหวามากนะครับแต่ว่าเราอะครับเราก็คอยอยู่แนวหลังครับ spam skill ใส่เขานะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นนะจะเล่นแนว aggressive ลุยเลยก็ได้แต่ผมจะแบบไม่ค่อย aggressive มากนะบางทีนะครับผม โอเคครับประมาณนี้ <laughs> นี่เราตายไปสามครั้งนะครับ ได้ สิบเอ็ดจุดศูนย์ ก็ถือว่าเยอะนะครับ อ่า อันนี้นะครับ ไอเทมผมออก Phoenix Tear มาก่อนเลยนะครับ เพื่อมาให้เรานะเพิ่มเลือดแล้วก็ เอ็ม พี ของเรามานานะ ก็ Phoenix Tear มาก่อนเมื่อ level up มันจะเพิ่มให้นะครับผม แล้วก็เป็นรองเท้าลด cooldown ครับ สกิลในย่าแรงอยู่แล้วยิ่งลด cooldown นะครับ ยิ่งทำให้ใช้สกิลได้บ่อยขึ้นครับ ฝ่ายตรงข้ามยิ่งถูกกดดันอย่างหนักเลยครับผม ต้นเกมนี้เขาลำบากแน่นอนครับ Blue Stick ครับ damage ครับเดเดมก็ damage อันนี้เจาะเกาะนะครับผม อันนี้ผมออกคาถา slow นะ เพราะว่าผมอยากให้ศัตรู slow ครับ เพราะว่าเราจะได้ทำการโจมตีเขาง่ายๆ เขาได้เดินไม่ค่อยได้นะผม เราก็สบายเราครับ อันสุดท้ายนะครับ ผมจะออกไปนี้นะครับ หนังสือสมุดเขียวนะครับผม ประมาณนี้เพื่อนๆ อันนี้ damage เราทำไป เก้าหมื่น ครับผม ก็เยอะสุดเลยครับผม เก้าหมื่นเจ็ดพัน เลยนะ เพื่อนก็ไปลองเล่นได้นะครับ mage เล่นง่ายครับ natalya เป็น mage ที่เล่นง่ายจริงครับผม โอเค เพื่อนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผม ไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีครับ